มาเก็บเห็ดนี่ค่ะ เห็ดไข่งามงาม สองดอกจุ่มจุ่ม นี่ค่ะ งาม เห็ดเห็ดเห็ด เดินจนเมื่อยจนลาเห็นดอกเดียว โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ภาพป่า ไฟไหม้ น่าจะไม่เกิดนะคะ นี่ค่ะ สภาพแบบนี้ ไม่มีหวังจะได้กินหรอกวันนี้น่ะ ลองมาหาเบิง ก็บ่เห็น ว่าแต่สิมาน เอ้ย ว่าแต่สิมานก็บ่มาน สามารถ กะว่าสิมาน ก็บ่มาน ได้เฮ็ดดอกเดียว โอ้ยเนาะ สภาพ เบิงเบิง ป่าจังสี่มันสิ ออกได้จะได้ไฟไหม้ขนาดนี้ ไม่มีใบไม้ทับถม เบิ่งพี่น้อง <laughs> ยุงก็เยอะ ว่าคือดอกสิเมื่อเท่านั้นล่ะ อยู่ไปก็บ่ได้ดอก บ่ได้กินดอก ได้กี่ดอกเยอะ เออหน่อไม้ เออ อันนี้ อันนี้ก็เบิ้ง สามดอก สามดอก โอ้ย โผดโพโผดโพ จากที่เคย หากิน บ่ยาก ปีนี้หากินยากยาก เฮ็ดหยังก็บ่ออก เงียบมิดซีรี
ผมจีไม่กระไม่กระเจนไม่กระดอเสียหรอบ่
อืม ป่าเขามันคือออกดีแท้ ป่าเราทำไมเงียบจัง ทั้งๆที่เคย ออกเคย เก็บประจำ ของดาตามเนาะ เผื่อ มันจะได้อีกสักดอก โอ้ย มุดมุดไปเออ เผื่อมันจะได้สักดอก พอปนพอแจว เบิ่งเบิ่งสภาพป่า อืม เอ้ย มองนี่เคยออก ก็บ่เห็นจักดอก เงียบเลย คือมาหา อยากหาเย็นแท้ เบิ่งเบิ่ง เฮ็ดหยังก็บ่มี แต่ก่อนมามันต้องมี ได้พอแกง พอปนกลับบ้านเมื่อบ้าน อันนี้ยัง เงียบมิดซีรี บ่มีหยังเลย มาให้แต่เมื่อยเนาะ ถูกทางบ้านว่าอีกแล้ว ถูกเขาว่าอีกแล้วเฮา แข็งแรงบ่คือ โอ้ยบ่มีดอก พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ล้มล้มล้ม อันนี้ต้นอะไร เวอร์ยัง เวอร์ผักสาบหรือเปล่า เถาวัลย์เถาวัลย์ โอ้ยกลิ่นปุ๋ย คือมาหอม ทวนทวนเท หอมดีคัก แพ้กลิ่นปุ๋ย บางคนแพ้กลิ่นปุ๋ย อืม นี่บอ เธอ พามาเข้าป่าก็ไม่ได้อะไรเลย ได้เห็ดสองดอก กลับไปหายาให้วัวอีกไป เสียเวลาเวลา เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ว่าเห็นหยังจัก เม็ด เมื่อยแล้ว สิเมื่อบานเท่านั้นแล้ว บ่ได้ดอกเห็ดมื้อนี้ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บ่มีดอกจ้าเห็ด โอ้หมานหมานหมานบ่ได้คือหมาน ได้แจวหนึ่ง แจวหนึ่งเด้อพี่น้องเห็ดไข่ เบิ่งว่าแต่บ่หมานหมานตัวนี่ คือคือคือมือหลังไปอีก <laughs>